สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนกันในระบบสุดท้ายของร่างกายของเรากันนะคะ นั่นก็คือระบบสืบพันธุ์นั่นเองนะคะ แต่วันนี้นะคะเราจะมาเรียนกันแค่ระบบสืบพันธุ์ของเพศชายกันก่อนนะคะ ว่ามันมีอวัยวะอะไรบ้างและแต่ละตัวมีหน้าที่อย่างไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยดีกว่าค่ะ
ระบบสืบพันธุ์นะคะเป็นการที่มนุษย์นะคะมีการสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศนะคะ แบบอาศัยเพศก็คือจะต้องเกิดจากการปฏิสนธินะคะ ระหว่างเซลล์สืบพันธุ์เพศชายนะคะ ก็คือเซลล์อสุจินั่นเองนะคะ แล้วก็เซลล์สืบพันธุ์เพศหญิงนะคะ หรือที่เรียกว่าเซลล์ไข่นะคะ นักเรียนลองดูในวิดีโอนะคะ เซลล์อสุจิก็คือตัวสีส้มๆ ส่วนเซลล์ไข่ก็คือตัวที่เป็นสีน้ำเงินอันนี้นะคะ เมื่อทั้งสองเซลล์สืบพันธุ์ของทั้งสองเพศเนี่ยมาปฏิสนธิกันแล้วนะคะ จะเกิดเป็นไซโกตนะคะ แล้วก็แบ่งเซลล์เป็น เอ็ม บริโอ นะคะ แล้วก็เจริญเติบโตเป็นทารกนั่นเองนะคะ ตัวอย่างเช่นอันนี้เลยค่ะ เพศชายนะคะ อวัยวะที่ใช้ในการผลิตเซลล์อสุจิก็คืออัณฑะนะคะ ส่วนเพศหญิง อวัยวะที่ใช้ผลิตไข่ก็คือรังไข่นะคะ เมื่อทั้งสองอันนะคะ มาเกิดการปฏิสนธิกันแล้วนะคะ ก็จะกลายเป็นไซโกต ก็เจริญเติบโตกลายเป็น เอ็ม บริโอ แล้วก็เจริญเติบโตอยู่ในครรภ์เป็นทารก แล้วก็คลอดออกมานะคะ นี่ก็คือลักษณะของการสืบพันธุ์นั่นเอง ส่วนเรื่องวันนี้นะคะ เราจะเรียนกันเรื่องระบบสืบพันธุ์เพศชายกันก่อนเลยนะคะ จะสังเกตได้ว่าถ้าเป็นในเพศชาย เราจะมีอวัยวะที่เห็นกันอยู่เพียงแค่สองอวัยวะใช่ไหมคะ แต่ความจริงแล้วเนี่ยภายในนะคะยังประกอบไปด้วยอวัยวะต่างๆอีกมากมาย หลายหลอดหลายต่อมเลยทีเดียวนะคะ มาดูอันแรกกันก่อนเลย อันแรกนะคะก็คืออัณฑะนะคะ อัณฑะก็คือนี่เป็นก้อนๆอันนี้นะคะ ในเพศชายนะคะจะมีอยู่ทั้งหมดหนึ่งคู่ก็คือมีอยู่สองข้างนั่นเองนะคะ ถ้าเพศชายลองจับจับคำๆของตัวเองดูก็จะมีลักษณะที่มันเป็นก้อนๆอยู่ภายในใช่ไหมคะ ซึ่งก้อนนี้มันมีหน้าที่อะไรบ้าง หน้าที่ของมันคือผลิตฮอร์โมนเพศชายนะคะ ฮอร์โมนเพศชายก็คือตัวที่แสดงออกถึงความเป็นเพศชายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นมีขนหน้าแข้งนะคะ หรือมีลูกกระเดือกนะคะ พวกนี้นะคะ อกผายนะคะ เอว เอวคอดอะไรพวกนี้นะคะ ก็จะเป็นลักษณะของเพศชายนะคะ รวมถึงการสร้างเซลล์สืบพันธุ์นะคะ หรือว่าอสุจินะคะ หรือว่าภาษาอังกฤษใช้คำว่าสเปิร์มนั่นเองนะคะ นี่ก็คือหน้าที่ของอัณฑะนะคะ ถัดมานะคะเป็นถุงอัณฑะนะคะ ถุงอัณฑะอยู่ตรงไหน ถุงอัณฑะก็คือตัวที่ห่อหุ้มอยู่นะคะ ตรงนี้นะคะ ตัวที่ห่อหุ้มอยู่ด้านนอกนะคะของเพศชายนะคะ เรียกว่าถุงอัณฑะนะคะ หน้าที่ของมันก็คือห่อหุ้มอัณฑะ แล้วก็ปรับอุณหภูมิของอัณฑะเนี่ย ให้ต่ำกว่าอุณหภูมิปกติของร่างกายประมาณ สาม องศาเซลเซียส พูดง่ายๆ อุณหภูมิที่เหมาะสมกับอัณฑะก็อยู่ที่ประมาณ สามสิบสี่ องศาเซลเซียสนั่นเอง เพราะฉะนั้นนะคะนักเรียนชายที่เป็นสายแว้นแล้วก็ชอบขี่มอเตอร์ไซค์ตอนกลางวันนะคะ เอามอเตอร์ไซค์ไปตากแดดแล้วก็ไปค่อมขี่อีกครั้งหนึ่งแล้วบริเวณถุงอัณฑะของเราเนี่ยไปสัมผัสกับตัวที่เป็นเบาะนั่งนะคะถ้ามันรู้สึกร้อนเป็นแบบนี้บ่อยๆบ่อยๆอุณหภูมิตรงนั้นมันจะสูงขึ้นนะคะมันทำให้เซลล์อสุจิตรงนั้นเกิดการตายได้นะคะนักเรียนอาจจะเข้าสู่สภาวะที่เป็นหมันก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นอย่าทำพฤติกรรมแบบนี้บ่อยๆนะคะ ถัดมานะคะด้านบนนะคะถัดมาด้านบนด้านบนของอัณฑะตรงนี้นะคะนี่ที่เป็นหลอดเล็กๆตรงนี้นะคะเรียกว่าหลอดเก็บอสุจินะคะหลอดเก็บอสุจินะคะอยู่ด้านบนของอัณฑะทำหน้าที่นะคะเก็บอสุจิจากอัณฑะนั่นเองชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าเก็บอสุจินะคะถัดมาที่อวัยวะต่อไปนะคะก็คือท่ออันนี้ค่ะ ท่อยาวๆอันนี้จนมาถึงตรงนี้นะคะจนมาถึงตรงนี้นะคะ ท่ออันนี้เรียกว่าหลอดนำอสุจินะคะเรียกว่าหลอดนำอสุจินะคะเป็นทางผ่านของเซลล์อสุจิที่สร้างจากอัณฑะนะคะเป็นทางผ่านนะคะของอสุจิที่สร้างจากอัณฑะนั่นเองถัดมา มาดูส่วนที่หกนะคะก็คือต่อมสร้างน้ำเลี้ยงอสุจิอยู่ตรงไหนต่อมสร้างน้ำเลี้ยงอสุจินะคะก็จะเป็นต่อม ที่เป็นสีน้ำเงินตรงนี้นะคะ ต่อมสร้างน้ำเลี้ยงอสุจิคือต่อมที่อยู่บริเวณสีน้ำเงินตรงนี้นะคะ อ่ะตรงนี้นะคะต่อมสร้างน้ำเลี้ยงอสุจิมีหน้าที่อะไรนะคะก็มีหน้าที่ ปรับสภาพนะคะให้เป็นเบสอ่อนๆนะคะประกอบไปด้วยนะคะน้ำสารเมือกกรดอะมิโนน้ำตาลกลูโคส ก็คือน้ำตาลฟรักโตสนะคะที่มันเป็นอาหารของอสุจินะคะเพราะฉะนั้นต่อมสร้างน้ำเลี้ยงอสุจิก็คือสร้างอาหารให้กับอสุจินั่นเองแต่ว่าอยู่ในสภาพที่เป็นเบสอ่อนแล้วก็เป็นน้ำตาลโมเลกุลเดี่ยวอย่างเช่นทำไมเขาบอกว่าผู้ชายให้ชอบกินสับปะรดเยอะๆนะคะตัวของสับปะรดมันจะมีฟรักโตสอยู่นะคะมันเป็นอาหารชั้นดีของ อสุจินั่นเองนะคะ ต่อมาคือต่อมลูกหมากต่อมลูกหมากคือบริเวณนี้นะคะต่อมลูกหมากเนี่ยคือต่อมอันนี้นะคะ ต่อมลูกหมากนะคะจะเป็นตัวที่หลั่งสารที่มีคุณสมบัติเป็นเบสนะคะเพื่อลดความเป็นกรดในช่องคลอดของเพศหญิงเวลามีการ เอ่อมีการปฏิเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะมีการสืบพันธุ์กันนะคะ แล้วก็เวลาอสุจิหลั่งออกมานะคะมันจะได้ไม่ตายอยู่ที่ปากช่องคลอดของเพศหญิงนะคะมันสามารถที่จะเข้าไปข้างในแล้วก็ไปเจอกับ ปฏิสนธิกับไข่ได้นะคะนี่ก็คือหน้าที่ของต่อมลูกหมากนะคะแต่ว่าต่อมลูกหมากจะมีความพิเศษขึ้นมานิดนึงว่าต่อมลูกหมากเนี่ยจะโตตามอายุนะคะต่อมลูกหมากนะคะจะโตตามอายุ นั่นหมายความว่า ถ้านักเรียนอายุมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ ตัวของต่อมลูกหมากนี่ก็จะโตขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆ แล้วก็อาจจะมีปัญหาก็คือต่อมลูกหมากโตทำให้ปัสสาวะลำบากนะคะ ถัดมาอีกอวัยวะหนึ่งนะคะ เรียกว่าต่อมคาวเปอร์ ต่อมคาวเปอร์อยู่ตรงไหน ต่อมคาวเปอร์นะคะ จะเป็นตัวนี้นะคะ ที่เป็นสีชมพูอันนี้นะคะ ต่อมคาวเปอร์นะคะ จะมีหน้าที่ในการสร้างสารหล่อลื่นนะคะ ช่วยหาให้อสุจิเนี่ยเคลื่อนที่ได้เร็วขึ้นนั่นเองนะคะ นี่ก็คือต่อมคาวเปอร์ ต่อมาอันสุดท้ายเลยก็คือองคชาตนะคะ องคชาตก็คือส่วนที่ยื่นออกมานอกร่างกายของเรานั่นเองนะคะ อันนี้เรียกว่าองคชาตนะคะ องคชาตมีหน้าที่อะไรก็คือเป็นทางผ่านของอสุจิออกจากนอกร่างกายนะคะ หรือถ้าที่เราเรียนในระบบขับถ่ายนะคะ ตัวขององคชาตก็จะเป็นทางผ่านของน้ำปัสสาวะนะคะ ของน้ำปัสสาวะ มันอยู่ตรงไหนนะคะ นักเรียนดูที่ปากกาสีดำที่ครูวาดให้ดูนะคะ อันนี้นะคะเรียกว่ากระเพาะปัสสาวะนะคะ แล้วมันก็จะมีท่อต่อตรงนี้ใช่ไหมคะ ออกมายังองคชาตของเรา แล้วนักเรียนลองมาดู ตัวที่เป็นสีฟ้านี้นะคะ ในสไลด์ที่แล้วคือหลอดนำอสุจิใช่ไหมคะ มันก็จะมาต่อแล้วก็เชื่อมกันกับ ท่อปัสสาวะตรงนี้นะคะ เชื่อมกัน นั่นหมายความว่าเวลานักเรียนปัสสาวะออกมาอสุจิจะไม่ออกมาด้วยนะคะ แล้วก็เมื่อเวลานักเรียนมีเพศสัมพันธ์และมีการหลั่งอสุจิออกมา น้ำปัสสาวะก็จะไม่ออกมานะคะ มันจะสลับกันออกมา มันจะไม่ออกมาพร้อมกันนะคะ ต่อมาเรามาดูการสร้างเซลล์อสุจิกันบ้างนะคะ ว่ามันเกิดการสร้างจากที่ไหนนะคะ เซลล์อสุจิเมื่อกี้นี้เรารู้อยู่แล้วว่ามันสร้างมาจากอัณฑะนั่นเองนะคะ แล้วก็ค่อยเคลื่อนที่มายังหลอดเก็บอสุจินะคะ แล้วก็พัฒนาเป็นเซลล์อสุจิต่อไป เมื่อเกิดการหลั่งอสุจินะคะ อสุจิก็จะถูกลำเลียงมาตามหลอดนำอสุจินะคะ ไปยังท่อปัสสาวะ แล้วก็เกิดการหลั่งของเหลวจากต่อมต่างๆนะคะ เรียกว่าน้ำอสุจินั่นเอง ซึ่งน้ำอสุจิที่ออกมาในแต่ละครั้งนะคะ จะมีปริมาณอยู่ประมาณ สามถึงสี่ ลูกบาศก์เซนติเมตรนะคะ หรือว่า สามถึงสี่ ซีซี นั่นเอง แต่ในปริมาณที่น้อยอันนั้นนะคะ มันกลับมีปริมาณของอสุจิอยู่ในนั้นเป็นหลายร้อยล้านตัวเลยนะคะ ที่เข้าไปเพื่อจะพยายามปฏิสนธิกับไข่นะคะ แล้วก็แล้วเพศชายของเราจะมีการสร้างอสุจิเมื่ออายุเท่าไหร่ล่ะ ก็จะสร้างอสุจิตั้งแต่อายุ สิบสองถึงสิบสาม ปีนะคะ หรือพูดง่ายๆก็ตอนที่นักเรียนอยู่ตอนป หก ถึงม หนึ่ง นะคะ ที่นักเรียนเกิดภาวะฝันเปียกที่เรียกว่าฝันเปียกก็คือนั่นมีการสร้างน้ำอสุจิแล้วก็หลั่งออกมาแล้วนะคะ อ่านั่นแสดงว่านักเรียนสามารถพร้อมที่จะสืบพันธุ์ได้แล้ว และมันก็จะสร้างไปตลอดชีวิตนะคะ จนกว่านักเรียนจะตายนั่นเองนะคะ นั่นหมายความว่านักเรียนสามารถที่จะสืบพันธุ์ไปได้เรื่อยๆ มีลูกมีหลานไปได้เรื่อยๆ จนกว่านักเรียนจะตายนั่นเองนะคะ ต่อมานะคะ เดี๋ยวเราจะพานักเรียนเนี่ยมาส่องดูลูกของนักเรียนนะคะ ลูกหญิงลูกชายที่มันอยู่ในอสุจิเนี่ยว่าหน้าตาของมันเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เดี๋ยวไปรับชมในคลิปเลยดีกว่าค่ะ
สวัสดีครับ พบกับ Hobby Slam อีกแล้วนะครับ จากตอนที่แล้วที่ผมเปิดให้ทางบ้านเสนอไอเดียมาว่าอยากดูอะไรนะครับ เนี่ยครับไอเดียที่มากที่สุดเลยที่อยากจะเห็นกันก็คืออสุจินะครับเพราะว่า อี พี แรกที่ผมทำไปอาจจะแบบยังไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ แต่ อี พี นี้เรามีกล้องจุลทรรศน์แล้วนะครับ เดี๋ยวลองไปชมกันเลยครับ อันนี้เป็นสไลด์แผ่นแรกนะครับ ตอนออกมาเลยก็อสุจิก็จะยังนิ่งอยู่นะครับ แต่ผมไม่แน่ใจว่าผมทำสไลด์ติดแบบอัดแน่นเกินไปหรือเปล่าเลยทำให้เขาขยับตัวไม่ได้นะครับ ส่วนอันต่อไปจะเป็นสไลด์อีกแผ่นหนึ่งนะครับ จะแดนกันมากเลยครับ
จัดไปชุดใหญ่ไฟกระพริบ จัดไปชุดใหญ่ไฟกระพริบ จัดไปชุดใหญ่ไฟกระพริบ
เต้นกันยับเลย ส่วนอันนี้จะเป็นที่กำลังขยาย หนึ่งพัน เท่านะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้เห็นชัดขึ้นแต่ว่าอาจจะโฟกัสได้ยากหน่อย เป็นยังไงบ้างครับ เป็นอย่างที่คิดเอาไว้หรือเปล่า ถ้าอยากจะให้เราส่องอะไรอีกนะครับ ก็อย่าลืมคอมเมนต์ทางด้านล่างเลยนะครับ
อ่าเป็นยังไงบ้างคะ เมื่อกี้นี้เราเห็นลักษณะของอสุจิไปแล้วใช่ไหมคะ หน้าตาคล้ายๆกับอันนี้เลยนะคะ ก็คือมีส่วนหัวที่มีปลายแหลมๆ แล้วก็มีหางใช่ไหมคะ เดี๋ยวเรามาดูส่วนประกอบของอสุจิกันบ้างนะคะ ว่ามันประกอบไปด้วยกี่ส่วนและแต่ละส่วนมีหน้าที่อะไรบ้างนะคะ มาดูส่วนแรกนะคะ เรียกว่าส่วนหัวนั่นเองนะคะ ส่วนหัวเนี่ยจะมีนิวเคลียสนะคะ ที่บรรจุสารพันธุกรรมอยู่นะคะ สารพันธุกรรมก็คือลักษณะที่ถ่ายทอดมาตั้งแต่รุ่นปู่ย่าตายายจนมาถึงเรา และเราก็ไปถึงรุ่นลูกนั่นเองนะคะ ซึ่งถูกห่อหุ้มด้วยถุงอะโคโซมนะคะ ถุงอะโคโซม ที่ประกอบด้วยเอนไซม์สำหรับเจาะเยื่อหุ้มเซลล์ไข่นะคะอ่าเอนไซม์จะอยู่ในนี้ใช่ไหมคะ แล้วมันจะถูกปล่อยมาเวลาที่ตัวของอสุจิเนี่ยไปเจอกับเซลล์ไข่ เพื่อให้ เยื่อหุ้มเซลล์ไข่เนี่ยมันบางลง แล้วก็อสุจิสามารถเจาะเข้าไปได้นั่นเองนะคะ ส่วนส่วนที่สองนะคะ เรียกว่าส่วนของลำตัวนะคะ ส่วนของลำตัวตรงนี้นะคะ จะมีไมโทคอนเดรียนะคะ ที่เป็นตัวสร้างพลังงานนะคะสำหรับการเคลื่อนที่ของอสุจินั่นเอง และส่วนที่สามนะคะ เรียกว่าส่วนหางนะคะ ส่วนนี้จะประกอบด้วยเฟลเจลัมนะคะ ที่ช่วยในการเคลื่อนที่เห็นไหมคะเนี่ยเฟลเจลัมตรงนี้นะคะจะใช้ในการเคลื่อนที่ จากในวิดีโอเมื่อกี้นี้จะเห็นได้ว่ามีทั้งตัวที่หางสั้นหางยาวและหัวที่แตกต่างกันใช่ไหมคะนักเรียนลองสังเกตดูนะ ตัวหางสั้นกับหางยาวเนี่ยจะมีผลต่อการเคลื่อนที่ของอสุจินะคะ ต่อไป เรามาทำแบบฝึกหัดนะคะที่ เกี่ยวข้องกับระบบสืบพันธุ์ของเพศชายกันบ้างนะคะ ว่ามันอยู่ตรงไหนแล้วมันมีหน้าที่อะไรนะคะ เดี๋ยวเรามาทำไปพร้อมๆกันเลย นักเรียนเปิดหนังสือแบบฝึกหัดนะคะไปในหน้าที่ สิบแปด นะคะ เราจะมาทำแบบฝึกหัดที่ ห้าจุดหนึ่ง พร้อมๆกันนะคะ แบบฝึกหัดที่ ห้าจุดหนึ่ง นะคะ มาดูส่วนแรก อันที่หนึ่งนี้นะคะ อันที่หนึ่งอันนี้ นะคะ อันที่หนึ่งอันนี้ ดูนะคะ มันลากมาถึง ตรงนี้ อันนี้เรียกว่าอะไรคะที่เป็นท่อๆตรงนี้ เรียกว่าอะไรเอ่ยจำได้ไหมคะที่เมื่อกี้บอกไป อ่า อันนี้เรียกว่าต่อมสร้างน้ำเลี้ยงอสุจินะคะ หน้าที่ของมันชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าสร้างน้ำเลี้ยงอสุจิ เพราะฉะนั้นมันก็จะมีหน้าที่ในการสร้างน้ำเลี้ยงอสุจิที่มีสภาพเป็นอะไรคะ อ่า เป็นเบสนั่นเองนะคะ ซึ่งเป็นอาหารของอสุจินะคะ ถัดลงมาข้อที่สอง กล่องที่สองนี้ชี้ไปตรง อันนี้เป็นก้อนๆ อันนี้สีชมพูจำได้ไหมเอ่ยที่เป็นสีชมพู สีชมพู สีชมพูอันนี้ นะคะ อันนี้นะคะเรียกว่า ต่อมคาวเปอร์นะคะ ต่อมคาวเปอร์ก็จะเป็นตัวที่สร้างสารหล่อลื่นนะคะ ช่วยให้อสุจิเนี่ยเคลื่อนที่ได้เร็วขึ้นนะคะ นี่ก็คือข้อที่สองนะคะ คือต่อมคาวเปอร์ ถัดลงมานะคะ คือข้อที่สาม ชี้มาตรงนี้คือท่อที่เป็นสีฟ้าๆอันนี้นะคะ ท่อที่เป็นสีฟ้าๆอันนี้นะคะ อันนี้เรียกว่าอะไรคะ จำได้ไหมเอ่ย เนี่ย เนี่ยถัดมาจากหลอดเนี่ย อ่า เรียกว่าหลอดนำอสุจินะคะ หลอดนำอสุจิ หน้าที่ของมันก็คือเป็นทางผ่านของเซลล์อสุจิ ที่สร้างมาจากอัณฑะนั่นเองนะคะ ถัดมาอีกหนึ่งอัน อันนี้ ถัดมาอีกหนึ่งอันคืออันนี้ ชี้ไปตรงต่อมนี้ อ่า อันนี้จำได้ไหมคะที่ครูบอกว่ามันจะเจริญเติบโตตามอายุของนักเรียน เรียกว่าต่อมอะไรคะ เรียกว่าต่อมลูกหมากนะคะ ต่อมลูกหมากมีหน้าที่ในการหลั่งสารที่มีคุณสมบัติที่เป็นเบสนะคะ เพื่อช่วยลดความเป็นกรดนะคะ ในช่องคลอดของเพศหญิงเวลาเกิดมีเพศสัมพันธ์แล้วเกิดการหลั่งเข้าไปข้างในนะคะ ช่วยให้อสุจิเนี่ยมันไม่ตายอยู่หน้าปาก หน้าช่องคลอดนะคะ หน้าปากมดลูกนั่นเองนะคะ ต่อไปถัดลงมาคือสามส่วนข้างล่างนี้นะคะ สามส่วนข้างล่างนี้ คือสามส่วนข้างล่างนี้นะคะ อ่ะ อันนี้นะคะที่เป็นสีฟ้าฟ้า สีฟ้าฟ้า นะคะ สีฟ้าฟ้าอันนี้ เรียกว่าอะไรคะ จำได้ไหม อ่า อันนี้เรียกว่าหลอดเก็บอสุจินะคะ ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าเก็บอสุจินั่นเองนะคะ หน้าที่ของมัน ถัดมา อันนี้คือส่วนที่ห่อหุ้มอยู่ด้านนอกนะคะ ห่อหุ้มอยู่ด้านนอก ห่อหุ้มอยู่ด้านนอก นี่ห่อหุ้มอยู่ด้านนอก อันนี้เรียกว่าอะไรคะ ถุงอะไรคะ ถุงอัณฑะนั่นเองนะคะ หน้าที่ของมันก็คือห่อหุ้มอัณฑะนะคะ แล้วก็ปรับอุณหภูมิภายในอัณฑะเนี่ยให้ต่ำกว่าร่างกายอยู่ที่ประมาณ สาม องศาเซลเซียส หรืออุณหภูมิที่เหมาะสมก็คืออยู่ที่ สามสิบ เท่าไหร่คะ สามสิบสี่ องศาเซลเซียสนั่นเองนะคะ แล้วก็อันสุดท้ายนะคะ คืออันนี้ซึ่งมีความสำคัญมากเลยนะคะ อ่ะ อันนี้เรียกว่าอะไรคะ อันอะไรนะคะ อ่ะ เรียกว่าอัณฑะนะคะ หน้าที่สำคัญของอัณฑะก็คือใช้ในการผลิตฮอร์โมนเพศชาย แล้วก็สร้างเซลล์สืบพันธุ์เพศชายนั่นเองนะคะ แล้วนี่ก็คือทั้งหมดของ ระบบสืบพันธุ์เพศชายนะคะ